ก็เข้ามาด้านในงานแล้วครับ วันนี้ก็จะเริ่มแห่ครับ แต่พอดีมาไม่ทันเขาแห่นะครับ ติดธุระอยู่ข้างบนอยู่นะครับ นี่ก็มาถึงก็กำลังจะแห่เข้าวัดพอดีนะครับ ชาวบ้านมาเยอะมากนะครับ วันนี้ ว้ารถแห่ รถแห่หน่อย ขบวนช้างอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูพายวัดด้วยนะครับ นี่ก็จะมาถึงขบวนช้างแล้วนะครับ วันนี้ก็มีช้างหลายเชือกเลยนะครับ มีพี่หนุ่มปู่ทองใบก็มานะครับ ช้างมาเยอะมากนะครับ หนุ่มหล่อแล้วก็มานะวันนี้ เด็กวัดน่าจะเดินหลังครับ เด็กวัด มาหลายเชือกเลยนะครับ พี่แก้วก็มาด้วยนะครับ ของ ควานหมายนะครับ ควานพี่สมหมายนะครับ พี่แก้ว ควานหมายขี่มาเองเลยนะครับ คือรถมาจากบ้านนะครับ เด็กวัดเรา หายตัวแล้ว ช้างน้อยก็เยอะนะครับ เห็นยังไม่เห็นโอ้ตา หูเรื่องดอกเจ้าของนะ โอ้เห็นเด็กวัดแล้วครับตอนนี้ พี่ขวัญก็ฝึกขี่เด็กวัดนะครับนี่ เด็กวัด แล้วก็ต้องใช้ตะขอนิดหน่อยนะเพราะว่าช้างฝึกขี่นะครับ ช้างมาเยอะนะครับ เฮ้ยเห็นพี่การด้วยเดี๋ยวไปหาพี่การนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาไปหาพี่การก่อน เฮ้ยเด็กวัดก็หนาววะ เอา เด็กวัดก็ อยู่ตรงนู้นครับ พี่พรก็จะพาไปกินน้ำก่อนนะครับ ช้างมาเยอะนะครับวันนี้ เดี๋ยวพาไปดูเด็กวัดนะครับ ช้างเยอะ คนก็เยอะนะครับวันนี้เราก็ ไม่ได้ใส่แมสมาด้วยนะครับ ข้างหน้ายังคงก็ถือไปว่าสั่งว่ายังหลายเจ้าของก็กล้าไปโบ ไปดอกสั่ง เดี๋ยว เด็กวัดนะครับ แล้วก็มาเก็บภาพนะครับน้องช้างน่ารักน่ารักนะครับ ที่เข้ามา ร่วมงานกฐินนะครับ วัดแจ้งสว่างนะครับผม ตอนแรกว่าจะไปหาเด็กวัดนะครับไม่กล้าไปนะครับช้างเยอะนะครับ ลุงชุมพลมาต้อนรับเลยนะวันนี้ เด็กวัดก็ หายตัวนะครับ หาไม่พอแล้ว เดี๋ยวไปรอข้างหน้าดีกว่านะครับ นี่ก็มีนะครับ ชาวบ้านมาเต็มวัดเลยนะครับ วันนี้ ไม่มีที่ยืนเลยนะครับ คนมาเยอะนะครับผม
สามรอบสามรอบ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ที่วัดก็นะครับที่ผูกเด็กวัดนะครับ
ที่ น้ำทุกท่านนะครับทั้งช่อง เรื่องในวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ช้างเยอะมากนะครับ
ต้อนรับ
ประมาณเกือบ100 เชือกได้นะครับ
ชาวบ้านที่ร่วมแห่งานวันนี้
เด็กวัดหายแล้วตอนนี้ ส่งเสด็จจักไปอยู่มองใดแล้ว เดี๋ยว เอาน้ำให้พี่ควานก่อนนะครับ พูด พี่ควานก็อุ้ยไม่กล้าไปนะครับพี่ควานก็อยู่ด้านหลังนะครับ
ครับ พี่น้องครับ มีวันนี้ได้ก็มีงานวันนี้วันงานเกิดขึ้นของวันนี้ได้ก็เพราะแค่พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านได้ร่วมใจกัน
เดี๋ยวไปหาพี่ควานก่อนนะครับ
คือถึงแม้เราจะไม่มีเจ้าภาพต่างถิ่นต่างจังหวัดมา
พี่ควานก็ฝึกขี่ด้วยนะครับ โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับแล้วก็ต้องฝึกขี่นะครับ
แต่ก็ เราก็มีชาวบ้านของเราได้ร่วมด้วยช่วยกัน
นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่พี่ควานฝึก
ได้จัดเป็น องค์กฐินสามัคคี
ขี่ง่ายไหมครับพี่ควาน
เพื่อจะมาทอดถวายต่อวัดนี้ประจำปีนี้ในวัดแจ้งสว่างครับ
ครับ ก็ เริ่มเป็นหนุ่มแล้วนะครับก็เราจะฝึกขี่ นี่ น้องพร้อมทรัพย์ก็มาด้วยนะครับ แต่นู่นพี่การ ปวดหัว สวัสดี เดี๋ยวไปกับพี่ควานเลยนะครับ พร้อมทรัพย์ หนุ่มการยาว
ต้องขอขอบคุณสมหมาย ที่นำขบวนช้างมาช่องอย่าลืมนะครับช่องสมหมายช่องไอ้พลายแก้วสัตว์ใบ กวยอาเจียง และก็ทุกๆช่องนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามเอ่ยชื่อ ขอบคุณพระคุณมากๆนะครับ
เดินนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่พี่ควานขึ้นนะครับพี่ควานบอกว่าขี่ง่ายมากนะครับ น่าจะเป็นหนุ่มแล้วนะครับเริ่มขี่ได้แล้วนะครับ เราก็ต้องฝึกขี่ตั้งแต่เล็กๆนะครับถ้าไม่ฝึกขี่อนาคตแกก็จะไม่รู้นะครับ ช้างเยอะนะครับ อันเราไม่ได้เอามีดมาด้วยนะครับเลยไม่กล้าเข้าเท่าไหร่นะครับ
นะครับเดินวนให้ครบ3รอบนะครับ นะครับครบ3รอบนะครับขอบคุณนะครับสำหรับโรงทานทุกโรงนะครับขอบคุณสายบุญทุกท่านครับผมนะครับวันนี้ท่านได้บุญอิ่มบุญครับผมอิ่มท้องกันด้วยเนาะ นะฮะอิ่มท้องกันด้วยนะขอบคุณครับผม
เดินเก่งครับ
นะครับก็ มีชื่อร้านกันหรือเปล่าเนาะ ขอบคุณทุกร้านด้วยแล้วกันครับผมนะสำหรับนะครับโรงทาน
โชว์งานนะครับ
นี่แหละครับร่วมบุญด้วยกันครับผม
เป็นครั้งแรกนะครับที่มา
นะครับจิตใจเราเป็นบุญเป็นกุศลมาแล้วก็ได้อิ่มบุญแล้วก็อิ่มท้องกันนะครับ
ให้พี่ควานขึ้นนะครับ
ก็ชุมชนชาวช้างครับผม
อนาคตนะครับเราก็จะฝึกไปเรื่อยๆนะครับ
นะครับจัดงานถือว่าไม่เต็มที่เท่าไหร่เนาะในช่วงโควิดนะแต่ภาพออกมาก็ไม่ธรรมดานะฮะ
ฝึกขี่ไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่ธรรมดาครับผม
เอ้ยยะ
ไอ้นะยิ่งใหญ่สมกับหมู่บ้านช้าง
ควานช้าง เยอะนะครับวันนี้ อุ้ย ใจเย็น เดี๋ยวเกิดศึกครับ วันนี้ก็จะคลิปก็จะยาวนิดนึงนะครับ ก็จะแห่อ้อมวัด3 รอบนะครับ ควานช้างก็ มาเยอะนะครับ ช้างเกือบ100 เชือกได้นะครับ ปู่ทองใบก็นำไปแล้วนะครับ ตรงนี้ เอ้ย พอ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้โอ้ยเห็นมะบ่ปู เดินไม่ดูทางนะครับ เดี๋ยวชนเอา พี่ควานชนอันนี้นะครับ ครับเดี๋ยวจะขอตัวปิดคลิปก่อนนะครับ เพราะว่านะครับ ต้อง พาช้างเดินอ้อมอีกนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม